นี้แก้ไขติดเกี่ยวซีแมนลากกลับเข้ามาลูกนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
แมนรัชวีได้แต้ม
เปิดครับแล้วลากเข้ามาลูกนี้โอ้โหเจ้าตัวเลยครับลากขึ้นมาแล้วหมุนเตะลูกนี้ครับซีแมน
สี่
สกอร์สองต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเปิดแล้วลากขึ้นมาลูกนี้ครับ
แมนรัชวีได้แต้ม
ผม พี่บอกพี่ปอเป็นโค้ชใคร
โชคดีพี่เป็นโค้ชให้ใครนะ อ๋อ
สาม
เปิดครับแล้วลากเข้ามาลูกนี้ครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ขวัญสโมสรตำรวจได้แต้ม
จังหวะการสอดตัว
อันเนี้ย นักกีฬาแย่งกันไม่มีโค้ช แย่งกันไม่มีโค้ชดูสิไปโค้ชตัวเองไปนั่ง
สี่
ใช่
หก
ฝั่งนู้น
คือโตแล้วครับซีแมน เกมเสิร์ฟมาลูกนี้ครับเปิดหนึ่งครับขวัญขึ้นมาแล้ว โอ้โหล้นไหม สกอร์แปดต่อห้าครับแล้วเสิร์ฟหน้าซ้าย
เก้าหก
ทีเดียวที่ถ้าไม่มีแม่แล้วกัน
ผลเดียวโภชนา เปิดนิ่มๆครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
แมนรัชวีได้แต้ม
เสิร์ฟมาเปิดหนึ่งขวัญแล้วลากขึ้นมาลูกนี้มาดิครับพี่แมนครับ
โอ้โห
ขวัญอุทัยนี่จากโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับส่วนซีแมนจากโรงเรียนกีฬา เทศบาลนครปฐมครับ ซีแมนเปิดครับแล้วลากเข้ามาลูกนี้ครับโอ้โหแล้วลากมาลูกนี้ยังไงฮะ
เสีย
แล้วลากมาลูกนี้ครับ
โอ้โห
แมนรัช
เนี่ย เตยเปรมชัยชนะครับเตยครับ ครับ
ทีม ขวัญ